สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะฮะจะมาแนะนำ การใช้งานคำสั่ง ladder นะครับ คำสั่ง bin bin แล้วก็ คำสั่ง bcd นะครับ binary code decimal นะครับ เป็นการแปลงคำสั่งนะการนำ binary code ไปใช้นะครับ เราก็จะใช้คู่กับนะฮะ ถ้าดูจากตรงนี้นะฮะจะเห็น ตรง Operation Panel นะครับ จะมี ตัวนี้นะฮะ เรียกว่าสวิตช์ลูกล้อนะครับ ตัวนี้สวิตช์ลูกล้อ device นี้มี สอง ตัวนะฮะตัวที่ หนึ่ง กับตัวที่ สอง ตัวหนึ่งเนี่ยจะกิน address อยู่ สี่ บิตนะครับ หรือ หนึ่ง digit นะครับนั้นมี สอง ตัวก็ แปด บิตนะครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เพราะฉะนั้น ก็ต้องมี พี แอล ซี ที่ มี ภาค Input นะครับ Input อย่างน้อย สิบสี่ นะฮะ สิบสี่ point ถึงจะ ทำงานตัวนี้ได้นะครับ ส่วน ฝั่ง Output นะฮะก็ต้อง แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็ต้องอย่างน้อย สิบสอง Output นะครับ ก็จะเป็น sector เซเว่น นะครับ ก็มี สอง ตัว วาย ศูนย์ ถึง วาย สาม ก็คือตัวที่ หนึ่ง แล้วก็ วาย หนึ่ง ถึง วาย สี่ นะฮะ digit หลังนี้ก็จะเป็นตัวที่ สอง นะครับ โอเค เราจะเริ่มจากการใช้ การแสดงนะการแสดงค่าของ sector เซเว่น นะฮะ โดยใช้ตัว สวิตช์ลูกล้อเนี่ยเป็นการส่งให้ไปแสดงนะครับผม โอเค ก็เริ่มเลยละกัน ผมใช้ เอ็กซ์ ยี่สิบ นะครับ กดปุ่ม เอ็กซ์ ยี่สิบ เสร็จแล้วก็ ให้ ใช้คำสั่ง move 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 ทั้งสอง ทั้งสองบิตไปเลยนะครับ ทั้งสอง digit ไปเลยนะครับ เค สอง นะจาก เอ็กซ์ ศูนย์ ไปที่ ตัว เซเว่น segment ก็คือ เค สอง วาย ศูนย์ นะฮะ ก็เป็นคำสั่งนะครับ คำสั่ง move ไปตรงๆเลยนะครับ เพราะว่า ตัวอุปกรณ์ทั้งสองตัวเนี่ย มีขนาด สี่ บิตเท่ากันนะครับ ก็เวลาสั่ง move ก็จะ move จาก x เอ็กซ์ ศูนย์ ถึง เอ็กซ์ สาม เนี่ยไปที่ วาย ศูนย์ วาย สาม เลย ส่วน เอ็กซ์ สี่ ถึง เอ็กซ์ เจ็ด ก็ move ไปที่ ตัวที่สองเลยนะฮะก็คือ บิตที่ วาย สี่ ถึงบิตที่ วาย เจ็ด นะครับผม อันนี้คือไปแบบตรงๆเลยนะครับ ครับผมผมก็จะทำการกดนะฮะ เป็นหนึ่งใช่ไหมฮะตอนนี้ก็คือเป็นหนึ่ง ก็คือกดนะฮะเนื่องจากว่าตัวสวิตช์ลูกล้อเนี่ย มันจะวิ่งจากศูนย์ถึงเก้าเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นพอ พอไปสุดที่เก้ามันก็จะวนมาที่ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเอาทั้งสองตัวมารวมกันก็จะได้แค่เก้าสิบเก้าสูงสุดนะครับมีสองหลักนะครับ โอเคผมตัวนี้ กดตัวนี้ไปอีกหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นสิบเอ็ดใช่ไหมฮะ พอเรากด x ยี่สิบเนาะ มันก็จะโยนหนึ่ง หนึ่งเนี่ยขึ้นไปเลยนะฮะ ก็คือโยนไปทีละบิตนะฮะโยนไปทีละ digit โยน digit นี้ขึ้นไปที่ digit นี้แล้วก็โยน digit นี้ขึ้นไปที่ y วาย สี่ ถึง วาย เจ็ด นะครับ นะฮะ ตัวนี้ได้สิบเอ็ดมันก็จะโยนสิบเอ็ดไป ตัวนี้เป็นยี่สิบเอ็ด มันก็จะโยนยี่สิบเอ็ดไปนะครับ อย่างนี้ก็คือโอเคโยนไปตามที่เราต้องการนะครับเราต้องการให้เลขยี่สิบเอ็ดโชว์นะ โชว์บนเซเว่น segment มันก็ถูกต้องนะฮะแต่สิ่งที่ไม่ถูกต้องก็คือนะฮะ สังเกตนะฮะ เราจะเอา ตัวเลขตัวนี้ไปใช้ไม่ได้เพราะว่า บน ตัว พี แอล ซี อ่ะ มันจะเป็นเลขสามสิบสาม นะฮะค่ายี่สิบเอ็ดที่เราส่งไปเนี่ย มันไม่ถูกต้องคือมันไม่ตรงกันเพราะว่าบน พี แอล ซี มองคนละแบบนะฮะ มองคนละแบบค่าสามสิบสาม นะฮะ ค่าสามสิบสามนะฮะ นะฮะ ถ้าเป็น binary ก็คือตัวนี้นะฮะก็คือ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์นะฮะ แต่บนอุปกรณ์เนี่ยเนื่องจากว่ามันแบ่งแยกกันแล้วว่ามันเป็นคนละสี่บิตสี่บิตมันแยกกันโดยชัดเจน เวลาโยนไปอ่ะ มันเลยไม่มีปัญหานะมันก็เลยโยนยี่สิบเอ็ดไปยี่สิบเอ็ดก็คือตัวนี้ก็คือหนึ่งนะฮะสี่ สี่บิตแรกก็คือหนึ่ง สี่บิตสองก็คือสองนะฮะ มันไม่เกี่ยวกันเลยก็คือมันตัดขาดจากกัน แบ่งเป็นคนละ digit digit นะฮะเวลาโยนไปแต่ เวลา ที่มัน ตัวเลขที่มันเข้าไปใน พี แอล ซี อ่ะ มันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่เพราะเวลามันคิดรวมกันเนี่ย เวลา พี แอล ซี มันนับรวมมันนับเป็นสามสิบสาม ตัวนี้ก็หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก สามสอง หนึ่งตัวนี้คือ สามสอง สามสอง บวกหนึ่งก็คือ สามสิบสาม นะฮะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอา คือเราต้องการให้เป็น ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นแต่เราเอาตัวเลขเนี้ยไปใช้ไม่ได้ วิธีการก็คือเราต้องแปลงนะครับ เราต้องแปลงเขาก่อน แปลง แปลงให้เข้าเป็นตัวเลขที่ต้องการ คือตัวเลขที่เราต้องการเอาไปใช้คือ ยี่สิบเอ็ด นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องการ เราจะต้องแปลงเลขฐานสองตัวเนี้ยนะฮะ ที่มีค่า สามสิบสาม เนี่ย ให้มันเป็น ยี่สิบเอ็ด ก่อนนะฮะ ตัวที่จะใช้แปลงนะครับ ก็คือตัวคำสั่ง bin นะครับ แอล ดี bin นะครับ ผมก็จะแปลงจาก ตัวนี้เลยไปไปไว้ที่ ดี ศูนย์ นะครับ นะครับ แอล ดี x ยี่สิบเอ็ด นะครับ B I N K สอง x ศูนย์ ไปไปไว้ที่ ดี ศูนย์ นะครับ อ่านะครับผม สังเกตนะครับก็คือ ก่อนที่จะเอาตัวเลขไปใช้เนี่ยนะฮะ ผมจะแปลงนะแปลงตัวเลขที่ได้จากตัว สวิตช์ลูกล้อเนี่ยไปเก็บไว้ที่ Data ดี ศูนย์ ก่อนนะครับ โอเคเบื้องต้น ผมกด Dip Switch ก่อน ผมให้เป็น สามสิบสาม เหมือนเดิมก็คือ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมฮะ ผมผมโยนไปไว้ที่ Dip Switch ก็ยังเป็น ยี่สิบเอ็ด แต่คราวนี้เนี่ยผมจะทำการแปลงนะครับโดยใช้กดปุ่ม ยี่สิบเอ็ด สังเกตไหมฮะ พอใช้คำสั่ง bin นะฮะ bin เนี่ย แปลง แปลงค่าที่มาจากสวิตช์รีบล้อลูกลูกล้อเนี่ยมันจะทำการแบ่งนะฮะ แบ่ง แบ่งเป็น ชุดละ สี่บิตนะฮะหรือว่าชุดละหนึ่งดิจิตนะฮะก็จะได้สองชุดแล้วก็ แบ่งค่าออกมาเป็น ยี่สิบเอ็ด เราก็จะได้ข้อมูลตามที่เราต้องการก็คือ ดี ศูนย์ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เราก็เอา ยี่สิบเอ็ด ไปใช้ได้เลยนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับคราวนี้กรณีที่ เรา ใส่ค่า เราเรามีค่าจากจาก ซี พี ยู แล้วไอจาก พี แอล ซี แล้วเนี่ย เราจะเอามาแสดงบน เซเว่น segment ให้ถูกต้องเนี่ยเราจะทำยังไงนะฮะ โอเค เริ่มเลยนะครับ ตอนนี้ ผมจะใช้อย่างนี้นะฮะ ผมจะกดปุ่ม เอ็กซ์ ยี่สิบ นะฮะจะค่อยๆให้ ดี ศูนย์ เนี่ยเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งทีละหนึ่ง นะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ ผมจะส่งนะฮะ ผมจะส่ง ส่ง ดี ศูนย์ เนี่ย ออกไปแสดงบน เซเว่น segment โดยที่ ผมไม่มีการแปลงอะไรเลยนะฮะ อ่านะฮะ อันนี้ก็คือไม่มีการแปลงนะครับ กด เอ็กซ์ ยี่สิบ นะครับ เป็นหนึ่ง ดี ศูนย์ เป็นหนึ่งนะครับ เป็นสองเป็นสามเป็นสี่ กรณีที่เลขหลักเดียวไม่มีปัญหานะฮะ พอเป็นสิบนะฮะพอเป็นสิบ เอาเอา พอเป็นสิบเนี่ย สมมุติผมกด เอ็กซ์ ยี่สิบเอ็ด มันจะ move ค่าสิบนะฮะไปไว้ที่ วาย ศูนย์ ถึง วาย เจ็ด ใช่ไหมฮะก็คือตัวเลข เซเว่น segment นี่เองนะครับ ผมกด เอ็กซ์ ยี่สิบเอ็ด เห็นไหมฮะ มันแสดงผิดพลาดเพราะอะไรครับเพราะว่า เพราะว่าไอตัว ค่าสิบใช่ไหม เนี่ยฮะ ค่าสิบที่เรา เราโยนจาก ดี ศูนย์ ไปเนี่ย ค่าสิบที่จาก ดี ศูนย์ ที่เราโยนไปไว้ที่ วาย ศูนย์ ถึง วาย เจ็ด เนี่ย ค่าสิบมันมี ในในเลขฐานสองอ่ะ มันยังมี มันยังมันยังกินเนื้อที่แค่ หนึ่งดิจิตหรือสี่บิตนะฮะ ก็คือตั้งแต่สิบถึงถึงถึงสิบห้าเนี่ย มันยังอยู่ใน digit แรกอยู่เลยนะฮะ digit ที่สองเนี่ยยังไม่ได้ใช้ เพราะนั้น ตัว เซเว่น segment ซึ่งมันแสดงค่าได้แค่ศูนย์ถึงเก้า พอเป็นสิบขึ้นไป มันก็เลยแสดงผิดพลาดนะครับ ดังนั้นการที่จะเอาตัวเลขฐานสิบนะฮะฐานสิบนะฮะมาใช้มาแสดงบน เซเว่น segment เนี่ยเราก็จะต้องมีการแปลงก่อนเหมือนกันนะฮะต้องแปลงก่อน แปลงออกเป็น digit ก่อนนะฮะเป็นแปลงออกเป็น digit ตาม digit ที่เราต้องการก่อนแล้วค่อยโยนเข้าไปนะครับตรงนี้เราก็จะใช้คำสั่ง bcd นะครับ bcd ดี ศูนย์ ไปที่ เค สอง วาย ศูนย์ พอเราใช้คำสั่ง bcd เสร็จนะแทนที่เขาจะโยนไปเลยเขาเขาจะทำการ เขาจะทำการแบ่งออกเป็น digit ก่อนนะฮะเขาจะทำทีละ digit นะฮะเลขหนึ่งหลักไม่มีปัญหา แต่พอเป็นสองหลักร้อยเป็นสองพอเป็นสิบนะฮะพอเป็นสิบปุ๊บพอเป็นสองหลักแล้ว พอใช้คำสั่ง bcd ครอบนะฮะสิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะแยกศูนย์ออกศูนย์กับหนึ่งออกออกไปศูนย์เนี่ยเขาจะโยนเข้าไปที่ digit digit แรกก็คือ วาย ศูนย์ ถึง วาย สาม นะฮะส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะโยนไปที่ วาย สี่ ถึง วาย เจ็ด นะครับมันก็จะได้เลขสิบตามที่เราต้องการบน output วาย ศูนย์ ถึง วาย เจ็ด นะครับอ่าเห็นไหมครับอย่างนี้แสดงถูกต้องแล้ว ก็นี่ก็เป็นคำสั่งนะครับ bin การเอาคำสั่ง bin กับ bcd มาใช้นะครับ bin ก็คือแปลงค่า input นะฮะแปลงค่า input ที่เราต้องการนะฮะไม่ว่าจากจากจากสวิตช์ลูกล้อนะครับที่ลักษณะเป็นเลขฐานสิบอย่างเงี้ยเป็นสี่บิตอย่างเงี้ยนะฮะแปลงเสร็จแล้วเราก็เอาไปใช้นะครับส่วนส่วนสวิตช์ลูกล้อไปที่ตัว segment เซเว่นเนี่ยเราโยนไปตรงๆได้เลยเพราะว่ามันเป็นรูปแบบเดียวกันนะครับผมส่วน bcd เราใช้ในกรณีที่เราต้องการที่จะแสดงแสดง เลขฐานให้มันถูกต้องนะฮะ โดยการเอาออกไปที่อย่าง เซเว่น segment นะครับ ส่วนกรณีที่ถ้าเราเป็น เอช เอ็ม ไอ ด้วยพวกนั้นเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ย ถ้ามี เอช เอ็ม ไอ เป็นเป็น เป็น Input Output มันก็จะสะดวกกว่านะฮะ เพราะมันไม่ต้องเสีย address นะอย่างอย่างเช่นถ้าเราใช้สวิตช์ลูกล้อเนี่ย เราเสียไปเท่าไหร่เนี่ย แปด บิตแล้ว นะเสียไปฟรี แปด บิต แค่อุปกรณ์ สอง ตัวเนี่ย แปด บิตนะฮะ segment อ่า sector เซเว่นก็เหมือนกันนะเสียไป แปด บิตนะฮะ ถ้าใช้ เอช เอ็ม ไอ ปุ๊บก็โยนไปเลย โชว์ สิบ ก็โชว์ สิบ ไปเลย ไม่ต้องใช้ bcd หรือ bin แปลงนะครับผม อันนี้ก็เป็น นะ trick นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไป ฝึกใช้กันนะครับผมครับ สวัสดีครับ